ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสวนทุเรียนบ้านนานกก อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาเทตาง นี่คือทางมอไซค์นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ ทุเรียนกำลังออกลูกยังเล็กอยู่นะครับ นี่ต้นสวยเลยทีเดียว มองไปไกลๆนู่นนะครับมองไกลๆนู่น เห็นไหมครับนะต้นทุเรียนทั้งนั้น สวยๆนี่ลูกยังไม่โตครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างบน ด้านข้างนี่ก็เป็นมะยงชิดนะครับ นู่นครับทุเรียนทั้งนั้นเลย นู่นมองไปอีก รออีกลูกนึงแล้วก็ทุเรียนนะครับ สำหรับทีมงานวันนี้มากันหกคนครับ รับเหมาเทตางนะครับ ดูนี่เทใหม่ๆเลย
ไปไปหน่วยห้อง
สำหรับทาง มอไซค์นะครับนี่ ทีมงานทีมงานมืออาชีพ เดี๋ยวพาไปลูกไปดูลูกโต
ปากก็เดียว ไปทำ ดูแล้วครับดู
นี่ อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ออกมานะครับ อันนี้อยู่จุดสูงสุดของบนดอยนะของของสวนนี้เลย นู่นมองไปไกลๆนู่น ทุเรียนกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวจะพา ลงไปดูทางที่ที่เทเสร็จแล้วนะ ที่ทำไว้ละ ทางนี้ไว้ใช้ลำเลียงของนะครับ เนี่ย ไปกันเลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งดินก็จะแห้งหน่อยนะ นั่งเครื่องเล่นในสวนสวนสนุกเลย <laughs> นี่แหละครับชีวิตชาวสวน เห็นตรงโน้นนะทุเรียนทั้งนั้นนะครับ เจอทางแยก ช่วงเก็บผลผลิตลองมาเที่ยวกันนะครับ บ้านนานกก อำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ ยินดีต้อนรับครับ นี่ดูทางซะก่อน โอ้โห สายแว้นนี่ขับเพลินเลยนะครับ ดูทางซะก่อน ใช้เวลาสองนาทีเลยนะครับลงมาเนี่ย นี่มาถึงล่างสุดแล้ว มาถึงตูบแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าตูบ เป็นที่พักนะ อ่าโอเคครับ จอดรถเรียบร้อย เจอทีมงาน ขอบคุณครับที่รับชม